เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่เรียกได้ว่าทำถึงทุกลุคบิกินี่สุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับเบียร์ภัสรนันท์หรือเบียร์เดอะวอยซ์ที่เธอมักจะปล่อยภาพออกมาให้แฟนๆได้กดไลค์กดแชร์อยู่บ่อยๆและล่าสุดค่ะสาวเบียร์ก็ทำเอาชาวเน็ตฮือฮาอย่างมากเมื่อเธอได้ปล่อยภาพสุดแซ่บกับบิกินี่ตัวจิ๋วพร้อมด้วยท่าโพสสุดวิวแต่ละช็อตบอกเลยว่าโหดมากแทบลืมมองหน้าเลยล่ะค่ะกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่ามูสาวาปึ้งเตะหมดปึ้งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากค่ะยกตัวอย่างเช่นให้เต็มสิบครับหนูน่ารักครับมีแต่คนใกล้ตายพยาบาลมา ซี พี อาร์ แล้วค่ะเซ็กซี่มากๆและอีกมากมายเลยล่ะค่ะแต่ในขณะเดียวกันค่ะก็ได้มีชาวเน็ตอีกกลุ่มเข้ามาแสดงความคิดเห็นตรงกันข้ามยกตัวอย่างเช่น The Voice ดูเสื่อมลงเพราะแบบนี้เราควรมีจุดของชีวิตที่เรียกว่าความพอดีเดี๋ยวนี้โลกไปไกลมากได้เห็นของสวยๆงามๆฟรีเสียชื่อ The Voice